สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิปสถานการณ์รอบโลกกันดีกว่านะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ สถานการณ์รอบโลกในปี 2569 จะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ แต่เรามองถึงภาพรวมรอบโลกเนาะว่าจะมี อะไรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เผื่อเราจะได้เตรียมตัวทันเนาะ ไพ่เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฟังอย่างมีสตินะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์ รอบโลกจะเป็นอย่างไรบ้างในปี 2569 The Temperance จะมีการเปลี่ยนผ่านนะคะ เปลี่ยนผ่าน เหมือนกับเป็นลักษณะการเปลี่ยนผ่านยุคไหม แม่หมอว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านโดยเฉพาะในเรื่องของขั้วอำนาจมากกว่านะคะ ลักษณะ The Temperance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การลงทุน เศรษฐกิจ เทคโนโลยี The Temperance มันจะหมายถึงการที่เรามีการ ถ้าพูดถึงบุคคลนะเนาะ ก็คือการที่เราจะต้องมีการพลิกผันชีวิตครั้งใหม่ เปลี่ยนรูปแบบชีวิตใหม่ เวลาการปรับเปลี่ยนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากความกดดันถึงที่สุด แล้วจำจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับคลื่นพลังงานตัวเองใหม่ เพื่อนำไปสู่สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ถ้ามองเป็นสภาวะรอบโลก ก็แสดงว่า มันอาจจะมีการ เขาเรียกว่าระเบียบโลกเก่าอ่ะ อาจจะถึงจุดของมันจุดหนึ่งแล้ว อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนระเบียบโลกใหม่ รวมไปถึงพวกคลื่นพลังงาน คลื่นสนามแม่เหล็กที่อาจจะมีการ ปรับเปลี่ยน นะคะ กระเทือนสะเทือนไปถึง สนามแม่เหล็กได้นะคะ สภาวะอากาศที่จะมีการแปรปรวน อย่างมาก ในเรื่องของสงครามความขัดแย้งจะมีการแบ่งกลุ่มกันอย่างชัดเจนนะคะ มีการแบ่งกลุ่มกันอย่างชัดเจน พูดง่ายๆมันจะมีอะไรให้เกิดเป็นสองขั้ว ทุกอย่างจะมีสองขั้วเกิดขึ้น แล้วมีการที่จะพยายามเปลี่ยนระเบียบเก่า เปลี่ยนสิ่งเก่าๆ เพื่อที่จะผลักดันไปสู่สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของสภาวะแวดล้อมนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยน ในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มถ้าแบ่งเป็นกลุ่มในที่นี้แม่หมอมองว่ามันจะมี3ก๊ก <laughs> 3ก๊ก3ก๊กไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะ3ก๊กแบบรอบโลกถ้าพูดถึงกลุ่มที่มันมีการแบ่งขั้ว อันจะนำไปสู่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของสงครามก็แสดงว่ามันจะมีอยู่3ขั้ว3ขั้วคุณคิดว่ามีน่าจะมีจุดไหนบ้าง ก็เอาแรกๆกันเนาะรัสเซียยูเครนเนี่ยแม่หมอมองว่า สงครามมันมีแนวโน้มที่จะ หาทางลงอยู่กำลังพยายามหาทางลงนะคะกำลังยังคงยืดเยื้ออยู่นะคะ รัสเซียอาจจะกำลังพยายามที่จะ บดขยี้อยู่ <laughs> ในขณะที่ยูเครนก็พยายามพึ่งพาอาวุธทางตะวันตก เนาะถามว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามีความกดดันมากๆมันก็อาจจะนำไปสู่ การปะทะครั้งใหญ่ได้เช่นเดียวกันเนาะก๊กที่2ก็น่าจะเป็น สมรภูมิของตะวันออกกลางนะอิสราเอลอิหร่านและพันธมิตร ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกลุ่มฮามาสอาจจะยกระดับการเผชิญหน้าได้นะคะแม่หมอมองว่าอาจจะมีเกณฑ์ยกระดับเผชิญหน้าได้ก๊กที่3ก็น่าจะเป็นสมรภูมิอินโดแปซิฟิกเนาะจีนไต้หวันทะเลจีนใต้ไหม จุดนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นจุดที่ระยะยาวนะมีความเสี่ยงและอันตรายอาจจะมีการจีนอาจจะเพิ่มแรงกดดันทางทหารรอบเกาะไต้หวันอย่างต่อเนื่องก็ได้นะ แล้วก็มันอาจจะถ้าหากว่าเขาเรียกว่ามีความเสี่ยงไหมเสี่ยงต่อการบุก การปิดล้อมทางทะเลทางอากาศการปะทะทางเรือทางอากาศมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงที่จะดึงสหรัฐเข้ามาและพันธมิตรเข้ามาสู่สงครามในความขัดแย้งได้ ถามว่ามันจะมีแบ่งก๊กแบ่งเราอย่างชัดเจนอย่างชัดเจนเลยนะ ต้องคอยจับตานะในเรื่องของสงครามก๊กเหล่าที่จะเกิดขึ้นเนาะ ในเรื่องของภัยพิบัติ ทั่วทุกที่เนาะทั่วทุกที่ที่จะเกิดด้วยคลื่นพลังงาน The Temperance มาเนี่ยมันการมีการปรับเปลี่ยนแสดงว่าเวลาเกิดภัยก็เกิดภัยอย่างใหญ่ เหมือนกับเป็นการชะล้างอะชะล้างเปลี่ยนยุด ขจัดสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ขจัดคนไม่ดีออกยุคแห่งการคัดคน ยุคแห่งการปรับเอาสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยออก แล้วให้เหลือแต่สิ่งดีๆลักษณะแบบนั้นแสดงว่าถ้ามันมีภัยพิบัติถาโถมโดยเฉพาะเรื่องของทางน้ำดินฟ้าอากาศที่มันแปรปรวน ดินน้ำลมไฟจัดเต็มเพื่อเป็นการคัดคน เข้าสู่การคัดคนนะคะคัดคนอย่างแท้จริง ดังนั้น ที่ที่คุณอยู่ที่ที่คุณอยู่นะถ้ามันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดมรสุมเกิดภัยพิบัติทางน้ำเกิดแผ่นดินไหวเกิดภูเขาไฟซึ่งสิ่งเหล่านี้แม่หมอมองว่า ในปี69เนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงนะคะค่อนข้างจะหนักหน่วง สภาพภูมิอากาศ ที่อาจจะมีความรุนแรงมีการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงพออากาศมันเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะพายุหมุนน้ำท่วมคลื่นความร้อนไฟป่ามันจะเกิดขึ้นทะลุแบบดุเดือดอะ แบบแรงเนาะอะไรที่มันพลิกทันทีอะปรับเปลี่ยนอะมันจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น ก็รวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะคะรอบโลกก็รวมไทยด้วยหมายความว่าแล้งก็แล้งจัด ฝนก็ฝนมหาฝนเลย หนาวก็หนาวจัด ภูเขาไฟก็มีเกณฑ์ที่จะปะทุ ทั่วโลกได้แผ่นดินไหวมีเกณฑ์ที่จะเกิดได้อะไรลักษณะแบบนี้รวมไปถึงคลื่นสึนามิทั่วโลกนะมีเกณฑ์ที่จะเปิดได้ที่ไหนที่เคยเกิดมันจะมีรอยแยกอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดซ้ำได้อีกถ้าคุณอยู่ตามจุดต่างๆทั่วโลกที่มันเคยเกิดคุณก็ต้อง หาทางปกป้องตัวคุณเองนะคะการระเบิดของภูเขาไฟยังคงมีการระเบิดอย่างต่อเนื่องเนาะ ทีนี้มามองไปถึงเรื่องอะไรอีก โรคระบาดอันที่มันจะส่งผลกระทบต่อต่อมต่างๆในร่างกายของเรานะคะน้ำสารอาหารที่จะเป็นพิษได้ โรคที่มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสอันเนื่องมาจากฝีมือของมนุษย์ก็ได้นะคะอาวุธชีวภาพต่างๆที่อาจจะแผ่ขยายในวงกว้าง คือถ้ามันเกิดรอบโลกประเทศไทยก็หนีไม่พ้นนะประเทศไทยยิ่งอ้าแขนรับอยู่ใครมีโรคอะไรนะเดี๋ยวแห่กันเข้ามาเองแหละค่ะ เพราะเราเปิดแบบใครเข้ามาก็ได้นะเพราะว่าการตรวจอะไรอะตรวจคนเข้าเมืองตรวจความสะอาดของคนเนี่ย น้อยนิดมากนะคะดังนั้นประเทศไหนมีโรคอะไรอะแม่หมอมองว่าประเทศไทยนี่เชื้อเชิญเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวังThe Magician นะคะ ในเรื่องของทองนะแม่หมอในเรื่องของทองคำ มีเกณฑ์ที่จะพุ่งได้ ถ้ามันเกิดการปะทะกันที่มันหนักหน่วงขึ้นหรือมีแรงกดดันจากแต่ละกลุ่มแต่ละก๊กเกิดขึ้น การแห่ซื้อทองคำมันจะมีเกิดขึ้นไงดังนั้นถามว่าสภาวะทองดีไหมแม่หมอว่าสภาวะทองตามหน้าไพ่น่าจะดีนะคะเฮ้ยหนึ่งเหรียญมาเลยเห็นป่ะ พวกทองพวกบิตคอยพวกต่างๆเนี่ยราคาจะพุ่งจะขึ้นสูงจะขึ้นสูง ลองดูว่าปีหน้าทองคำจะถึง 90,000 หรือเปล่านะ แม่หมอลุ้นไว้ที่หลักแสนนะคะจะกี่แสนก็แล้วแต่ลุ้นไว้หลักแสนขึ้นไป อาจจะไปในปี2ปีต่อจากนี้ ดังนั้นถ้าคุณมีเงินมีทองคุณก็ ลงทุนพวก เหรียญพวกบิตคอยพวกทองคำแท่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอะไรที่มันอยู่ในอากาศ เทรดทองที่มันอยู่ในอากาศก็อาจจะสุ่มเสี่ยงหน่อยสักหน่อยนึงเนาะ ดังนั้นก็อย่าไปเทรดในอากาศทั้งหมดอย่างน้อยต้องให้มันมีอยู่ในมือเราบ้างนะคะ ควรจะมีเงินสดอยู่ในมือนะคะ เพราะรูปแบบการเงินมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน สภาวะการเงินอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่นำพาไปสู่การบีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับ ทั่วโลกได้ ถ้ามหาอำนาจมีการบีบการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน ลูกกระจอกอย่างเราเนี่ยค่ะที่เป็นโดมิโนอยู่ยังไงมันก็กระทบกระเทือนด้วยอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นติดตามข่าวสารให้มากๆนะคะ <coughs> ต่อดีกว่ามีอะไรอีกไหม9ไม้เท้า1ไม้เท้า น้ำนะคะแม่หมอเห็นแต่น้ำเห็นในเรื่องของภูเขาไฟที่อาจจะปะทุกันขึ้นมาได้นะคะปะทุแบบพร้อมๆกันหลายๆที่ได้นะคะพร้อมๆกันหลายๆที่ปะทุแบบอันนี้มาก ธุรกิจเรื่องของโลกโซเชียลจะไปได้ดีจะยังคงไปได้ดีนะคะ ในเรื่องของ AI และเทคโนโลยี The Magician The World เทคโนโลยีจะไปเร็วมากเรื่องของ AI จะพัฒนาไปเร็วนั่นหมายความว่ามันจะส่งผลยังไงคือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแรงงานเนาะ The Temperance กับ Page of Pentacles น่ะการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแรงงานเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ในเรื่องของแรงงานเยอะนั่นหมายความว่า คนจะตกงานเยอะถูกดังนั้นอาชีพใดๆที่ผันเข้าสู่โลกโซเชียลยังคงทำได้ดีนะคะทำได้ดี ดูสิ10ถ้วย <coughs> The Justice เหรอ The Star The Fool เขาบอกว่า ถามว่ามีแหล่งที่ปลอดภัยไหมแม่หมอก็ยังปลอดภัยอยู่นะในหลายๆที่ที่มันเป็นที่ ที่ไม่ใช่เขาที่มันสูงชันจนเกินไปและไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองนะคะอยู่พวกชานเมืองอะไรเงี้ยจะปลอดภัยกว่านะน้ำอาจจะรวมถึงคลื่นสึนามิอาจจะถาถมได้นะคะก็ระมัดระวังตรงนี้ไพ่คงเตือนในเรื่องของน้ำน้ำอย่างมากเลย ในเรื่องของคลื่นสึนามิก็มันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินไหวที่จะเกิดรอบๆประมาณแบบชายฝั่งใต้ทะเลอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันจะกระเทือนไปถึงน้ำที่มันจะซัดคลื่นเข้าไปสู่ชุมชนนะคะ ได้เนาะ มีอะไรดีๆบ้างไหมดูซิ ในเรื่องของธุรกิจการส่งออกการนำเข้าการส่งออกหลายๆธุรกิจยังคงไปได้ดีนะโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยี พวกของกินอาหารของกินอาหารที่เป็นแบบว่า อุตสาหกรรมการเกษตรเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ยังคงจะไปได้ดีนะคะจะไปได้ดี ถ้าคุณทำอาชีพเหล่านี้ก็ถือว่าโอเคแหละ จะทำให้คุณสามารถที่จะอยู่รอดได้นะคะ The Tower หลายๆที่นะคะยังคงมีการปะทะกันสงครามที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงน่าจะเป็นปีแห่งการปะทุเริ่มปะทุ อันนำไปสู่สงครามโลกได้ อาจจะถึงขั้นนิวเคลียร์ลงไหมแม่หมอว่ามันอาจจะสุ่มเสี่ยงที่อยากจะกดอะแต่ก็ยังไม่กดเนาะ <laughs> ด้วยมันอาจจะยังมีพันธสัญญาพันธสัญญาจะเปราะบางนะคะเนี่ย คำมั่นสัญญาต่างๆพันธสัญญาระหว่างประเทศด้วย Temperance กับ The Justice และ The High Priestess มาเนี่ยพันธสัญญาเปราะบางมากมีเกณฑ์ที่จะไปผิดคำมั่นสัญญา ค่ะแบบ <laughs> อารมณ์มันสุดๆทนไม่ไหวอะค่ะได้นะคะ หลายๆที่จะมีภัยธรรมชาติรุนแรงรุนแรงทั่วโลก จะหลายๆที่ยังคงสงครามต่อเนื่องนะคะต่อเนื่องแบบรุนแรงรุนแรงขึ้นนะคะต้องบอกว่ารุนแรงขึ้นนะ The Tower มาแต่ถามว่าถึงขั้นนิวเคลียร์ลงไหมก็ อาจจะยังไม่ถึงขั้นนิวเคลียร์แต่ก็ถล่มหนักเป็นจุดๆเป็นก๊กก๊กเป็นก๊กก๊กสามก๊กที่เราบอกไปเมื่อตะกี้เนี่ยสามก๊กยังคงมีการปะทุที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆมีแรงกดดันแล้วก็มีการสนับสนุนจากพันธมิตรพันธมิตรมีการดึงพันธมิตรประเทศย่อยๆพยายามเข้าร่วมสงครามในก๊กใหญ่ๆสามก๊กนี้เกิดขึ้น ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะคะที่อาจจะ เป็นจุดที่ล่อแหลมอยู่นะ มันก็อยู่ที่รัฐบาลแล้วเนาะ ว่าจะยังไงเอ่ยThe Empress The Empress 9ถ้วยนะ The Judgment เหรอ อาจจะมีการสูญเสียบุคคลสำคัญก็เป็นได้นะคะบุคคลสำคัญในที่นี้ก็อาจจะหมายรวมถึงในไทยด้วยนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเป็นได้ ห้าถ้วยเอาเป็นว่า6ดาบนะจบท้ายด้วย6ดาบทั่วโลกจะเจอกับเหตุการณ์ที่มันหนักหน่วงแบบไม่คาดคิดโดยเฉพาะภัยธรรมชาติก็ดีเนี่ยความสูญเสียจากสงครามเป็นจุดๆการยิงขีปนาวุธที่มันจะหนักหน่วงขึ้นนะคะผู้คนจะมีความสูญเสียสูญสิ้นกันเยอะ พูดง่ายๆว่าคนตายเยอะ สิ่งที่สูญเสียไปก็ไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้เนาะ6ดาบคุณเห็นน้ำไหมคะ น้ำมันท่วมไปทั่วค่ะน้ำมันท่วมไปทั่วแล้วน้ำที่มันมากับ The Tower มันอาจจะเป็นพวกพายุหมุนเฮอริเคน ถามว่าในทอร์นาโดในประเทศไทยมีเกณฑ์เกิดไหมก็มีเกณฑ์เกิดสภาวะอากาศที่มันจะแปรปรวนไปทั่วโลกประเทศไหนที่เคยหนาวมันจะร้อนประเทศไหนที่เคยร้อนมันอาจจะหนาวก็ได้สภาวะอากาศคุณอย่าไปคาดเดา มันแปรปรวนทุกอย่างเลยอากาศทั่วโลกนะไม่สามารถที่จะเป็นไปตามสภาวะฤดูกาลแบบในอดีตด้วยมลภาวะทางอากาศด้วยนะคะที่จะจัดเต็มนะจะจัดเต็ม มันจะเกี่ยวเนื่องไปถึงระบบภายในร่างกายน้ำอาหารเป็นพิษมันจะไปกระทบกับ ต่อมต่างๆในร่างกายเราอะค่ะอาหารน้ำจะเป็นพิษ เนาะจะเป็นพิษสิ่งที่มันไม่ดีอะสารพิษต่างๆที่มันไม่ดีอะมันจะไหลสู่น้ำจากอากาศและลงสู่น้ำแล้วคนก็บริโภคเข้าไปก็เจ็บป่วยเนาะ รวมถึงพวกเชื้อไวรัสอาวุธชีวภาพที่อาจจะก่อเกิดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำท่วมเยอะมากมากถ้าคุณว่าปี68ทั่วโลกเนี้ยภัยเยอะคุณดูปี69หนักกว่าปี68เยอะแล้วคุณไปดู70หนักกว่าปี69คือมันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนหนึ่งถามว่ามันเกิดจากเทคโนโลยีไหมแม่หมอก็ว่าใช่นะในเรื่องของภัยพิบัติในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะค่ะที่เกิดขึ้น มันเกิดจากเทคโนโลยี ที่อาจจะมีคนสั่งการและควบคุมอยู่นะคะอยู่ คือเขาต้องการล้างคนน่ะคุณ ดังนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่ตื่นรู้นะคะตื่นรู้แต่ตื่นแบบ มีสติอะค่ะตื่นแบบว่า ฟังข่าวแล้วเราก็วิเคราะห์ตามแล้วเราก็หาที่ปลอดภัยเตรียมตัวสำหรับตัวเราและคนในครอบครัวนะไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกนี้ก็ตามมันหนีไม่พ้นภัยพิบัติแม้แต่ประเทศไทยเองก็หนีไม่พ้น นะหนีไม่พ้นอยู่ที่ว่าตรงไหนเกิดหนักตรงไหนเกิดน้อยเท่านั้นเอง น้ำมหาน้ำปีหน้าเยอะมากมากเลยนะคะเอาเป็นว่า ถามว่ามันยังมีอะไรสิ่งดีๆไหมมันก็จะมีหลายๆประเทศอาจจะมีบุคคลสำคัญเกิดขึ้นนะคะเป็นผู้หญิงเกิดขึ้นแล้วโด่งดังไปแบบทั่วโลกนะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ มีอยู่2คนมีผู้หญิง2คนที่จะเกิดขึ้น ในทั่วโลกเนี้ยก็จับตานะคะประเทศไหนก็ได้แล้วจะโด่งดังไปทั่วโลกด้วยมีอิทธิพลไหมก็คงมีอิทธิพลในปีถัดๆไปแล้วเนาะ ต่อไปมาสองมันจะมีแหละ รวมถึงในเรื่องของการเงินระดับทั่วโลกมันจะมีเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะให้คุณได้เซอร์ไพรส์ให้คุณได้ประหลาดใจนะคะแต่ถามว่าเงินเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันเป็นระดับของทั่วโลกเนาะ ของประเทศใหญ่ๆมันไม่ใช่เฉพาะ ประเทศไทยเราหรือไม่ใช่เฉพาะรากหญ้าเราถามว่า ในรากหญ้าประเทศไทยได้รับอะไรไหมก็ยังไม่เห็นได้รับอะไรนะคะก็ยังคงต้อง ทำงานเยอะๆทำงานเยอะๆนะคะ จะมีการแข่งแย่งผลประโยชน์กันหนักหน่วงขึ้นนะคะหนักหน่วงขึ้น ยังไงเราก็ เป็นกระบอกเสียงคอยดูแลประเทศของเราให้ดีๆนะคะอย่าให้ คนที่ขึ้นมาแล้วไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมแล้วทรัพยากรเราอะ ไปเซ็นสัญญาให้กับคนอื่นเขานะคะเราก็ต้องเป็นกระบอกเสียงในโลกโซเชียลเนาะที่เราจะทำได้เอาเป็นว่าถ้าใครอยู่รอบโลกยังไงคุณก็ระมัดระวังภัยพิบัตินะคะระมัดระวังการกินอาหารเป็นพิษด้วยนะคะ ระมัดระวังสงครามที่มันอาจจะปะทุหนักหน่วงขึ้นนะคะหนักหน่วงขึ้น ส่วนธุรกิจใดๆถ้าคุณลงทุนใดๆโดยเฉพาะเรื่องของทองแม่หมอมองว่ามีเกณฑ์ที่จะพุ่งค่ะอ่ะโอเคเนาะก็ยังไง เป็นกำลังใจให้กันและกันและขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ